ตอนมาตอนแรกมีผมเปียมาเลยใช่ไหมแน่นตึ๊บ
ใช่ ตอนแรกนะคะ เราก็คิดว่าเราสวยแล้วแหละ <chuckles>
<laughs>
แต่เรา เพราะเราไม่รู้ตัวความเคยชินอะค่ะ
อืม
เราเคยเก็บผม เก็บคำว่าเรียบร้อยเรียบร้อยในที่ทำงานก็เก็บผม
อืม
ไม่ให้ผมมันกระจายอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆอะถ้าเราเก็บนานเกินไปมันบ่งบอกถึงความเครียดของเราข้างในอะค่ะ
ใช่
มันไม่ใช่ธรรมชาติแล้ว ถ้าเราทำแบบนั้นอะ
อืม
ก็เริ่มจากเปลี่ยนทรงผมก่อนนะคะ ปล่อยให้เป็นธรรมชาติ
ครูนี่แหละเป็นคนจับพาไปเปลี่ยน
ใช่ <chuckles>
คนเนี่ยนะเวลาที่จะเปลี่ยนอะไรจะมีแรงต้าน อย่างด็อกเตอร์เนี่ยขนาดอยู่ใกล้ครูนะครูพาไปเปลี่ยนทรงผมแล้วนะ
จริง ใช่
ทำทรงใหม่สวยกว่าเดิมตั้งเยอะ
ใช่ ใช่
กลับมาช่วงแรกๆยังถักเปียเหมือนเดิมอ่ะ หลายเดือนเลยนะ สองสามเดือนอ่ะ
ใช่
จนครูนี่ต้องถามเขาตรงๆว่าด็อกเตอร์ไม่ชอบทรงผมที่ครูพาไปทำหรือเปล่า ทำไมด็อกเตอร์กลับไปถักเปียเหมือนเดิม อ่ะไหนตอบสิ
ตอนนั้นอะมันถักเปียมานานมากอะค่ะ
อืม
แล้วพอครูพาเปลี่ยนอะก็ไม่มั่นใจ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าพอถักเปียเก็บหมดแล้วมันเรียบร้อย
อืม
แต่จริงๆมันไม่ใช่ค่ะ
อืม
มันมันไม่ใช่เรียบร้อย
อืม มันดูเครียด
มันดูเครียด แล้วก็ตัวเราอะเครียดจริง
<laughs>
แล้วผมเราก็เครียด
อืม
หน้าตาก็เครียด เสื้อผ้าที่ใส่ก็สีก็ไม่ได้สดใสนะคะมัน
เมื่อก่อนอย่างนี้ไม่ใส่
ไม่ใส่ค่ะ
ใส่สีเข้มๆอืม
ใส่สีเข้มๆเครียดไปหมดเลย ใครเห็นก็เครียด เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนที่ตัวเราค่ะ
แล้วพอครูอ่ะช่วยด็อกเตอร์ปรับลุคอ่ะครูแนะนำเรื่องเสื้อผ้าให้ เลือกเสื้อผ้าใส่อย่างนี้อย่างนี้ แต่งหน้าเมื่อก่อนก็ไม่ได้แต่งแบบนี้ใช่ไหมคะแต่งแบบขอไปทีให้มันจบๆไปครูก็บอกไม่ได้
ใช่ ใช่
ต้องแต่งแล้วให้มันออกมาดูละมุน เมื่อก่อนรองพื้นเนี่ยครูบอกว่าให้ใช้รองพื้นก็ไม่ยอมใช้
ใช่
ใช้แป้งตลับหน้ามันแข็ง
ใช่
หน้ามันแข็งมันดุเราเห็นหน้าตัวเองอะเราก็รู้สึกไม่สบายใจ
ใช่ ใช่
แค่เรื่องรองพื้นเนี่ยครูนี่ก็เคี่ยวเข็นมากนะกว่าจะยอมใช้รองพื้นน่ะดูแต่ละคนเนี่ยกว่าครูจะปั้นออกมาได้เนี่ยเบื้องหลังการทำงานเนี่ยครูใช้พลังงานเยอะมาก เพราะว่าคนน่ะจะจับเปลี่ยนอะไรเนี่ยเขาจะมีแรงต้านในตัวเองสูงมาก และเขาจะไม่รู้หรอกเขาไม่รู้เขาคิดว่าไอ้ที่เขาทำอ่ะมันดีอยู่แล้ว แต่มันน่าแปลกตรงนี้นะคนอ่ะเขาคิดว่าที่เขาทำมันดีอยู่แล้ว แต่เขามาหาครูเพราะว่าเขาอยากเปลี่ยน แล้วพอครูพาเปลี่ยนเขาจะไม่เปลี่ยน เพราะเขาบอกว่าที่เขาทำมันดีอยู่แล้ว มนุษย์ทุกคนเป็นแบบนี้แหละค่ะ บางคนเนี่ยมาหาครูอยากมาเรียนกับครู เพราะว่าอยากจะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น แต่กลายเป็นว่าพอมาถึงครูมาสอนครู มันแปลกไหมเนี่ยมนุษย์มันชอบเป็นแบบนี้ ดังนั้นน่ะคุณต้องรู้ตัว รู้ตัวในที่นี้คือว่ารู้ตัวว่าตัวเราเองเนี่ยจะมีแรงต้าน ตัวเราเองอ่ะมันจะไม่ยอมเปลี่ยน มันจะพยายามอยู่ที่เดิม มันจะยึด มันจะเกาะไว้ตรงนั้นอ่ะ เพราะว่ามันไม่อยากเปลี่ยน เพราะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันยาก มันจะรู้สึกว่ามันยาก มันไม่อยากทำ และในหัวมันจะคิดไปเอง เช่น อย่างด็อกเตอร์อ่ะในหัวตอนนั้นก็คิดไปเองว่ามันจะต้องถักเปียเท่านั้น มันถึงจะดูเรียบร้อย ทีนี้พอเปลี่ยนการแต่งตัว พลังงานเปลี่ยนไปยังไงมั่ง
แต่งตัวนี่มันก็เปลี่ยนจากภายใน จริงๆมันเปลี่ยนตั้งแต่ความคิดแล้วค่ะพอเราคิดเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนเอง
อืม อืม
แล้วก็ครูน่ะมองเห็นสายตาแหลมคมมากค่ะ
อืม
จะเห็นทุกอนูความรู้สึกครูก็สัมผัสเร็ว ไม่ไม่ใช่ว่าแต่งตัวมาเห็นเป็นตัวเป็นตนนะคะ ความรู้สึกครูก็เร็ว แล้วก็เป็นครูที่สัมผัสลูกศิษย์ได้เร็วว่าลูกศิษย์อ่ะควรจะเปลี่ยนแบบไหน
อืม
ซึ่งมีไม่มากแล้วนะคะ ครูแบบนี้ <laughs> ก็ต้องยกให้ครูฮันนี่ค่ะ
<laughs> อันนี้ยกยอครูหรือเปล่า
ไม่ไม่จริงค่ะจริง เพราะว่าเหมือนเราเราทำงานนะคะ
อืม
เราก็มีคนโน้นคนนี้พูด แต่บางทีคนโน้นคนนี้เวลาเราอยู่ในที่ทำงานอ่ะ เขาก็ไม่ได้คิดจะเปลี่ยนแปลงเราหรอกค่ะ มันก็มีอะไรอยู่เบื้องหลังเรื่องการทำงานนะคะ มีอะไรแอบแฝงอยู่
อืม
แต่ว่าครูนี้ตั้งใจเปลี่ยนลูกศิษย์จริงๆ ลูกศิษย์ก็เลยต้องเปลี่ยนจริงๆค่ะ แรกๆก็ต้านค่ะ แรงต้านเยอะมาก
อืมต้านแรงด้วย
ทุกเรื่อง
ต้านแรงมาก
แรง
อืม และทั้งๆที่ตัวเองอะตั้งใจมาจากสุราษฎร์ธานีมาหาครูที่กรุงเทพ่เพื่อจะมาเปลี่ยนนะ
ใช
แต่พอครูบอกให้เปลี่ยน โอ้โหต้านสุดฤทธิ์สุดเดช
ไม่ยอมเปลี่ยน เพราะว่าเราเคยชินกับสิ่งเดิมๆที่อยู่ในตัวเรามันเยอะ พอเยอะแล้วจะเปลี่ยนทันทีมันก็ยุ่งยากนะคะก็ค่อยๆเปลี่ยน
อืม อืม
เปลี่ยนจากความคิด แล้วก็มาเรื่องการแต่งตัวพอเปลี่ยนได้จริง จนเป็นนิสัยแล้วไปไหนใครๆก็ชมอ้าสวย
อ่า
ไปตลาดเขายังชมว่าสวยแล้วเขาก็ชมจริงๆ ชมมาจากใจ
อืม
เราก็มีความสุขอ๋อเราคงเปลี่ยนจริงๆ
อืม อ่า
ใครเห็นเพื่อนเก่าๆ เพื่อนในที่ทำงาน ทั้งที่ใหม่ที่เก่าเขาเจอเราเขาบอกว่าไปทำอะไรมาทำไมสวยขึ้น
อ่า
ทั้งๆที่มันก็เปลี่ยนทั้งบุคลิกแล้วก็เปลี่ยนโลกภายใน
อืม
มันก็เลยสะท้อนออกมาเป็นบุคลิกภาพของเราใหม่อะค่ะ ครูเป็นเริ่มต้นให้เราแต่เราก็ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆปรับค่ะ
อืมอืม และถ้าหากว่าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ครูนี่ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับคนอื่นได้ดูด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ